สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Battle of Humankind กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของทหารรับจ้างกันต่อดีกว่า แต่ในวันนี้เองอ่ะเราจะไม่ได้มาพูดถึงเฮ้ยสถานการณ์โดยรวมนะตอนนี้แล้วว่าเป็นยังไง เพราะว่าเราได้ทำคลิปเจาะมาละ แต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงกลุ่มทหารรับจ้างที่โด่งดังที่สุดของทางอเมริกาบ้างดีกว่า เพราะว่าถ้าพูดถึงทางรัสเซียเนี่ยก็คงจะเป็นวากเนอร์นะครับ เราก็ได้ทำเรื่องราวของวากเนอร์ทำไปแล้วนะ แต่วันนี้เองเนี่ยจะมาเจาะเรื่องราวของฝั่งอเมริกากันบ้างดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวหลายๆคนอาจจะบอกว่าอุ้ยทำแต่ฝั่งรัสเซียเลยอ่ะเราเอาฝั่งอเมริกามาให้ดูด้วยเลยเหมือนกัน อเมริกาเองเนี่ยเขาก็มีทหารรับจ้างเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีการใช้กันมาเนี่ยก็นานแล้วนะครับ แต่โด่งดังมากๆเนี่ยก็ในช่วงยุค สองพัน นั่นแหละนะครับผม ตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นการสร้างชื่อให้กับ Black Water ด้วย แต่อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า Black Water ไม่ใช่บริษัททหารรับจ้างเดียวในอเมริกานะครับ แล้วตอนนี้เองเนี่ย Black Water เองอ่ะก็ไม่ได้ชื่อ Black Water แล้วด้วยนะครับผม แต่เดี๋ยวเราจะเล่าประวัติเขาให้ฟังแล้วกัน ตอนนี้เรามาพูดถึงภาพรวมให้ฟังกันสักนิดก่อน ทุกคนจะได้เข้าใจว่าเอออเมริกาเองเนี่ยเขาใช้ทหารรับจ้างมานะ แล้วตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกเลยก็ต้องเท้าความจากคลิปที่แล้วอยู่ว่าเราได้พูดว่าเทรนด์การใช้ทหารรับจ้างเนี่ยกำลังพุ่งสูงขึ้นทั่วโลกถูกไหมอเมริกาเองก็เช่นกันเหมือนกันนะครับ ซึ่งอเมริกาเองเนี่ยก็มีหลากหลายเหตุผลอาจจะไม่ได้เหมือนกับทุกประเทศนะครับผม แต่ตั้งแต่ยุค เก้าสิบ เป็นต้นมาเนี่ยอเมริกาก็มีการใช้ทหารรับจ้างมาโดยตลอดนะ แล้วก็มีการไป operate เนี่ยอยู่ในหลายสิบประเทศมากๆเลย การใช้เนี่ยถามว่าต้องเอาไปทำภารกิจมืดเอาไปทำอะไรแบบนั้นไหมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นเสมอไปและหลายๆอย่างเนี่ยก็ดูจะเป็นความลับค่อนข้างเยอะด้วย แต่ถ้าเอาเป็นงานทั่วไปเนี่ยนะครับผมมันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องไปโอ้โหทำอะไรดำมืดตลอดเวลาทหารรับจ้างเนี่ยเขาสามารถไปทำงานเหมือนกับทหารได้และหลายๆครั้งหลายๆคราวเองทหารรับจ้างเหล่านี้เนี่ยนะก็ทำงานร่วมกับทหารจริงๆนั่นแหละ อาจจะด้วยสาเหตุที่ว่ากำลังพลเนี่ยอาจจะไม่พอในจุดนั้น หรือว่าการที่ใช้ทหารรับจ้างเองเนี่ยมันอาจจะสะดวกกว่ามันอาจจะเร็วกว่า สามารถมาปิดช่องว่างต่างๆ ที่การบริหารแบบทหารทั่วไปเนี่ยมี แล้วก็ในบางกรณีอาจจะทำได้ถูกกว่านะครับผมแล้วก็สามารถเอามาใช้เป็นแบบรปภในการป้องกันสถานที่รวมไปถึงเอาไปใช้ปกป้องผู้คนต่างๆ คนสำคัญไม่ว่าจะเป็นทูตไม่ว่าจะเป็นอะไรแบบนี้ก็เอาไปใช้ป้องกันได้นะครับผมก็เลยทำให้มีบริษัททหารรับจ้างเนี่ยอยู่มากมายในอเมริกา และอเมริกาเองเนี่ยก็มีคู่สัญญาเหล่านี้อยู่ตลอดเวลานะครับ ณ ตอนนี้เองเนี่ยอุตสาหกรรมทหารรับจ้างเนี่ยก็พุ่งขึ้นสูงมากๆเลย ในอุตสาหกรรมโซน private security sector เนี่ยเติบโตมาทุกปีเฉลี่ยราวๆปีละ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ณตอนนี้เองเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม ถูกคาดว่ามูลค่าของมันเนี่ยน่าจะพุ่งสูงถึง แปดสิบ billion ดอลลาร์ หรือว่า แปดหมื่น ล้านดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยแบบเร็วๆเนี่ยก็อยู่ที่สองล้านแปดแสน ล้านบาทครับ สองล้านแปดแสนล้านบาทมันคือล้านสองรอบนะไม่ใช่เป็นล้านรอบเดียวไม่ใช่ว่าโอเคสองล้านแปดแสนบาทสองล้านแปดแสนล้านบาทล้านล้านนะทุกคนมันใหญ่มากขนาดนั้นเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า Black Water เองเนี่ยมันเป็นเหมือนจุดที่ทำให้ทหารรับจ้างอ่ะพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเลยแต่หลังจาก Black Water เองวงการทหารรับจ้างก็ยังไปต่อเหมือนกันนะครับทีนี้เรามาพูดถึงกลุ่มทหารรับจ้างที่ดังที่สุดของอเมริกาอย่าง Black Water กันบ้างดีกว่าว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันเกิดขึ้นมาอะไรยังไงบ้างแล้วทำไมมันถึงล่มสลายลงไปได้ครับมาเรามาเข้าสู่เรื่องราวกัน Black Water เองเนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยตัวของ Eric Prince นะครับผมตัวของเขาเองเนี่ยเป็นอดีตหน่วยรบพิเศษหน่วยซิลของอเมริกาซึ่งตัวของเขาเองเนี่ยก็เห็นปัญหาก็เลยคิดว่างั้นเขาเอาธุรกิจเนี้ยมาทำดีกว่าครับเฮ้ยแล้วปัญหาตรงนั้นเนี่ยมันคือธุรกิจทหารรับจ้างอย่างนั้นเหรออเมริกาขาดแคลนทหารหรือต้องการมือมืดหรือต้องการอะไรไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมก็คืออย่างที่ทุกคนรู้กันว่าในตอนแรกเนี่ยโลกมีการแข่งขันกันระหว่างสองมหาอำนาจนะนั่นก็คือทางอเมริกากับสหภาพโซเวียตครับแต่หลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลายไปเนี่ยอเมริกาก็กลายเป็นมหาอำนาจเดี่ยวๆแล้วก็ทำหน้าที่เป็นตำรวจโลกด้วยถูกไหมก็ต้องมีการส่งทหารเนี่ยไปหลายที่มากๆทหารเนี่ยก็ใหญ่แต่ทว่างบประมาณเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีมากพอที่จะมี facility ให้กับทหารได้ในทุกที่นะครับทำให้สนามยิงปืนเองหรือว่าสถานที่ฝึกอะไรต่างๆเองเนี่ยมีไม่เพียงพออย่างสนามยิงปืนเองเนี่ยก็ต้องมีทหารหลายๆหน่วยเนี่ยมาต่อคิวกันใช้นะครับก็คือใช้กันไม่พอเลยอ่ะเขาก็มองว่าเนี่ยแหละมันคือโอกาสทางธุรกิจทำให้เขาเนี่ยได้ตัดสินใจที่จะสร้าง Black Water ขึ้นมาครับใช่แล้วฟังดูเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทหารรับจ้างเลยถูกไหม Black Water เองเนี่ยมันไม่ได้ถูกสร้างมาในฐานะขององค์กรทหารรับจ้างขึ้นแต่แรกนะครับผมแต่ตัวของ Eric Prince เองเนี่ยเขาได้สร้าง Black Water ขึ้นมาเป็นสนามยิงปืนสนามซ้อมยุทธวิธีต่างๆที่มีพื้นที่ใหญ่มากๆนะครับผมใหญ่ราวๆ เจ็ดพัน เอเคอร์หรือว่า ยี่สิบแปด ตารางกิโลเมตรนะครับใหญ่ขนาดไหนหนึ่งตารางกิโลเมตรเนี่ยเท่ากับ หกร้อยยี่สิบห้า ไร่นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยยี่สิบแปด ตารางกิโลเมตรก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไร่นั่นเองซึ่งทำไมถึงมันต้องใหญ่ขนาดนั้นนะครับแล้วก็ต้องตั้งอยู่แบบใน location ที่มันห่างไกลเพราะว่าจะเป็นที่ที่ซ้อมยิงปืนนะทุกคนมันก็ต้องมีระยะให้มันปลอดภัยถูกไหมนะครับผมมันก็เลยถูกสร้างมาใหญ่มากๆสถานที่ของมันเนี่ยก็ตั้งอยู่ที่ North Carolina ที่เวอร์จิเนียครับหลังจากซื้อที่มาเนี่ยก็พัฒนา Facility ต่างๆอะไรขึ้นมานะครับผมจนกระทั่งได้พร้อมเปิดอย่าง Official จริงๆเนี่ยในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สถานที่ภายในเนี่ยก็เป็นสนามยิงปืนนะครับผมที่มีหลากหลายรูปแบบมากๆ Indoor Outdoor หรือว่าจะทำให้เหมือนในเมือง มีทะเลสาบปลอมที่สร้างขึ้นมา แล้วก็มี driving track อยู่ด้วยนะครับ ก็คือเรียกได้ว่ามีอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากๆเลยนะตอนนั้นเองเนี่ยบริษัทเขาก็เคลมเอาไว้ว่าเนี่ยแหละเป็นสถานที่ฝึกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอเมริกาแล้ว แต่จากจุดนี้เนี่ยเป็นสนามยิงปืนนะมันกลายมาเป็นบริษัททหารรับจ้างได้ยังไง ต้องบอกเลยว่าเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอเมริกาไป ก็ได้เปลี่ยนแปลง Black Water ไปเช่นกัน นั่นก็คือเหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น นั่นเองนะครับผมหรือว่าเหตุการณ์ที่เครื่องบินได้ถูก hijack หรือว่าถูกจี้ แล้วก็พุ่งเข้าชนตึก World Trade นั่นเองครับ หลังจากเกิดเรื่องราวนี้เองเนี่ยอเมริกาก็ต้องการที่จะหาเป้าหมายถูกไหมซึ่งแน่นอนนะครับผมก็มีการไปตามล่าตัวของบินลาเดน มีการไปทำสงครามในอิรักนะครับผมมีการไปที่อัฟกัน เรียกได้ว่าตะวันออกกลางเนี่ยถูกอเมริกาเข้าบุกถูกไหมนะครับและในตอนนั้นเองเนี่ยทาง ซี ไอ เอ เองอ่ะก็ต้องการเจ้าหน้าที่ต้องการข้อมูลต้องการบุคคล ซึ่งแน่นอนในบางกรณีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่ขาวสะอาดนะครับและถ้าเขาจะไปนัดเองเนี่ยก็อาจจะยากนะครับผมตรงนี้เองเนี่ย Blackwater ก็ได้เข้ามาช่วยนัดให้แบบฟรีๆเลยนั่นเอง และหลังจากที่ดูเหมือนว่า Blackwater เองเนี่ยก็ดูอยากจะมีส่วนร่วมถูกไหมในที่สุดนะครับผมก็ได้มีการจ้างงานทาง Blackwater ไปจาก ซี ไอ เอ ตรงนี้เองเนี่ยถามว่าจู่ๆทำไมถึงมาจ้างสนามยิงปืนได้ อย่างแรกเลยนะครับผมคือ Blackwater เนี่ยเป็นสนามยิงปืนที่ใหญ่มากๆ แล้วก็สนามยิงปืนแบบนี้มันมีแต่พวกทหารมาใช้กันมีแต่พวกหน่วยรบหน่วยอะไรต่างๆมาใช้ หรืออาจจะเป็นทหารที่เกษียณไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เองเนี่ยมีฝีมือรู้ยุทธวิธีการต่างๆอยู่แล้ว ถ้าต้องการคนเพิ่มอ่ะอเมริกาขนคนไปตะวันออกกลางเยอะมากถูกไหมโอ้โหต้องมีการทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดเขาก็มาหาคนจากตรงนี้นี่แหละแล้วมันก็สะดวกดีมากๆด้วยก็เลยได้ลองทำสัญญากันดูเป็นสัญญาแรกนะครับโดยสัญญาแรกเองคือการจ้างบอดี้การ์ดคอยคุ้มกันสถานที่นั่นเองคอยตรวจคนเข้าออกว่าเฮ้ยรถที่มาเนี่ยเป็นใครเป็นอะไรยังไงนะครับก็เหมือนเป็นการจ้างยามนั่นแหละอันนี้เป็นสัญญาแรกซึ่งแน่นอนแหละฟังดูแล้วก็ยังเล็กๆอยู่มันยังฟังไม่ได้ดูเหมือนว่าเป็นองค์กรที่ยิ่งใหญ่ได้ถูกไหมทำไมมันถึงกลายมาเป็นองค์กรที่ยิ่งใหญ่ได้ไอการจ้างยามมาแบบโอ้โหเฝ้าตึกเนี่ยมันก็เรื่องหนึ่งนะครับผมแต่อีกไม่นานเนี่ยหลังจากที่ Blackwater ได้สัญญาฉบับแรกมาแน่นอนสถานการณ์ในตะวันออกกลางก็รุนแรงขึ้นเป็นอย่างมากนะครับและทางอเมริกาก็ได้ทำการบุกอิรักได้สำเร็จถูกไหมได้ทำการล้มรัฐบาลอิรักซัดดัมเนี่ยก็หายไปเลยนะครับที่นี้เองเนี่ยแน่นอนไอการโจมตีอ่ะมันอาจจะเป็นหน้าที่ของทหารจริงๆแต่หลังจากจัดการเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมจะเอายังไงต่อเลยครับก็ต้องมีการทิ้งกำลังทหารเอาไว้นะครับผมแต่มันอาจจะไม่มากพอถูกไหมก็เลยจำเป็นต้องการคนจาก Blackwater เนี่ยแหละเข้ามาช่วยจัดการเรื่องราวในอิรักด้วยหลังจากงานแรกๆของ Blackwater ราบรื่นคราวนี้เอง Blackwater ก็ได้งานใหม่ที่เป็นงานในการคุ้มกันคนสำคัญนั่นก็คือตัวของ Paul Bremer Paul Bremer คือใครกันครับ Paul Bremer เองเนี่ยนะครับผมคือเจ้าหน้าที่ รัฐบาลของอเมริกาที่ถูกส่งไปยังอิรักนะครับตัวของเขาได้รับตำแหน่ง ซี พี เอ หรือว่า Coalition Provisional Authority ซึ่งก็คือผู้นำในการที่จะฟื้นฟูอิรักขึ้นมาครับพูดกันง่ายๆเนี่ยก็เป็นเหมือนผู้ปกครองชั่วคราวของอิรักนะครับแต่แน่นอนแหละใช่ว่าคนอิรักทุกคนจะ happy ถูกไหมหลายๆคนก็มองว่านี่เป็นเผด็จการจากอเมริกาชัดๆเลยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ต้องมีการป้องกันตัวของพอลเบรเมอร์อย่างดีตัวของเขาเองเนี่ยได้ถูกทาง Secret Service ของทางอเมริกาประเมินเอาไว้นะครับผมหลังจากการไปรวบรวมข้อมูลมาว่าเขาเนี่ยแหละคือชายชาวอเมริกาที่ถูกหมายหัวมากที่สุดในโลกใบนี้นะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้มันก็ต้องมีการป้องกันอย่างดีถูกไหมและใครล่ะจะมาป้องกันได้นั่นก็คือเหล่าทหารจาก Black Water นั่นเองและงานในการปกป้องบุคคลสำคัญแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่งานเล็กๆงานถูกๆแล้วสัญญานี้เนี่ยมีมูลค่าถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ล้านดอลลาร์เลยนะครับซึ่ง Black Water เองเนี่ยก็ไปกันเป็นทีมขนาด สามสิบหก คนพร้อมกับเฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็กอีกสามลำค่าจ้างทหารรับจ้างจาก Black Water แต่ละคนเนี่ยก็ไม่ได้ถูกเลยนะครับวันหนึ่งเนี่ยหกร้อยดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็วันละประมาณ สองหมื่น บาทนะครับเยอะนะครับผมเท่ากับว่าปีหนึ่งเนี่ยได้รายได้ถึง สองแสน ดอลลาร์หรือว่าประมาณเจ็ดล้านกว่าบาทเลยนะครับผมถ้าตีเป็นเลขแบบเทียบกับเงินตอนนี้เนี่ยรวมๆกันแล้วประมาณ สองแสนหนึ่ง ถูกไหมก็จะได้ราวๆเนี่ยเจ็ดล้านห้านะครับก็เป็นราคาที่ไม่ถูกนะครับผมมากยิ่งกว่าเงินเดือนทหารทั่วไปค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับแต่ก็ยังว่าแหละมันคืองานที่ปกป้องบุคคลสำคัญระดับที่เป็นผู้นำชั่วคราวของประเทศประเทศหนึ่งอ่ะมันก็ต้องจ้างกันแพงอยู่แล้วแหละครับและสัญญานี้เองเนี่ยนะครับผมก็ได้ถูกเซ็นแล้ว Black Water ก็ได้ทำการไปปกป้องตัวของ Paul Bremer และผลที่ออกมาเองก็คือในตลอดช่วงระยะเวลาทั้งสัญญาเนี่ยนะครับทาง พี เอ็ม ซี ของทาง Black Water สามารถปกป้องตัวของ Paul Bremer ได้ปลอดภัยโดยที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ตรงนี้เองเนี่ยก็สร้างเครดิตให้กับ Black Water เป็นอย่างมาก แต่ตรงนี้เองก็ยังเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะ เพราะว่าเราจะเห็นได้เลยว่าสัญญาต่างๆเนี่ยมันก็เป็นแค่การไปปกป้องบุคคลต่างๆ หรือเปล่า ต่อจากนี้ Black Water ก็ขยายขยายออกไปเรื่อยๆนะครับผมก็คือได้รับสัญญาจากทางอเมริกาเนี่ยแหละ ในการที่จะไปเฮ้ยดูแลคนนู้นดูแลคนนี้เจ้าหน้าที่คนนู้นกระจายกันไปรอบโลกเลยนะครับก็ทำให้ Black Water เนี่ยมีรายได้เข้ามาอย่างมากมายมหาศาลมากๆ แต่จุดที่จะทำให้ Black Water เนี่ยก้าวข้ามผ่านการแค่เป็นการไปป้องกันสถานที่ หรือว่าการไปป้องกันบุคคล นั่นก็คือภารกิจทางการทหาร โดยทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้นจากเหตุการณ์ที่ทหารอเมริกาเองได้ทำการสู้รบเนี่ยอยู่บริเวณทางภูเขาใกล้กับปากีสถาน ที่นี่เองเนี่ยการสู้รบอะมันดำเนินไปนานมากๆนะครับผมทำให้กระสุนทรัพยากรต่างๆเนี่ยก็หมดลงนั่นเองครับทำให้ต้องมีการขอสนับสนุนให้นำยุทโธปกรณ์ต่างๆ มาเติมให้นะครับแต่ทว่าในการขอไปเนี่ยทางหน่วยที่ได้รับการขอไม่อนุมัตินั่นเอง เพราะว่าภารกิจนี้ดูจะเสี่ยงเกินไปนะครับผมในทางกลับกันทหารเนี่ยก็ได้ทำการขอทาง Black Water ไปว่าช่วยมาส่งของให้หน่อยได้ไหมปรากฏว่า Black Water เนี่ยไม่ต้องรอคำสั่งถูกไหมไม่ต้องรอให้ผู้บังคับบัญชาตัดสินใจ กูไปได้เลยนะครับผม Black Water เนี่ยก็ออกเดินทางในทันทีและมาส่งให้ฟรีด้วยนั่นเองครับและเมื่อ Black Water ทำอย่างนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามันจะโชว์ให้เห็นถึงช่องว่างในการบริหารงานของทหารอเมริกาและ Black Water สามารถเข้ามาเติมเต็มช่องว่างตรงนั้นได้นั่นก็คือในการทำภารกิจหลายๆอย่างนะครับผมมันจำเป็นจะต้องรอคำสั่งมีความเป็นองค์กรเยอะมากๆเลยและมันอาจจะทำได้ไม่รวดเร็วทันใจในการต่อสู้ที่เป็นสงครามจริงๆเนี่ยทุกอย่างมันตัดสินได้ในทุกวินาทีถูกไหมทุกวินาทีทุกสิบนาทีทุกชั่วโมงมันมีค่าหมดนะครับผมต้องการความรวดเร็วนั่นเองและเนี่ยแหละคือสิ่งที่ทหารรับจ้างทำได้เพราะว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องรอคำสั่งสั่งอะไรมาทำได้เลยเดี๋ยวนั้นตอนนั้นและเนี่ยแหละคือสิ่งที่ทำให้ Black Water ยิ่งขยายใหญ่เข้าไปใหญ่ครับพอหลังจากการที่ไปช่วยทหารแบบฟรีๆเนี่ยก็ทำให้พวกเขาได้สัญญาอีกมากมายในการขนส่งอุปกรณ์ต่างๆในการเข้ามาทำภารกิจทางการทหารจนสุดท้ายเนี่ยเราเรียกกันได้ว่ามันแทบจะเหมือนกองทหารเป็นกองทัพไปเลยนะครับผมแต่อาจจะไม่ได้มีอาวุธหนักแบบขีปนาวุธพิเศษเรือรบอะไรแบบนี้นะครับผมมันก็คงจะไม่ได้มีหรอกแต่จากเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ทำให้ Black Water ยิ่งใหญ่มากๆนะครับแล้วก็มีรายได้เข้ามาอย่างมากมายมหาศาลโดยรวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ย Black Water เองได้สัญญามูลค่ามากกว่าหนึ่ง billion ดอลลาร์หรือว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยก็มากกว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทอะจากการทำงานพวกนี้นะครับผมแต่สุดท้าย Black Water เนี่ยมันล่มสลายได้ยังไงกันนะครับมันเป็นเพราะว่ามีเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ทหาร Black Water สี่ คนเนี่ยทำการไปกราดยิงนั่นเองนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ Black Water เสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วก็มีการเอาไปลงข่าวอะไรกันเต็มอเมริกาไปหมดเลยนะครับโด่งดังไปทั่วโลกเลยข่าวนี้เมื่อไปจุดสนใจแบบนี้เนี่ยก็ไปต่อไม่ได้นะครับทำให้สุดท้ายแล้ว Black Water เองเนี่ยได้พยายามเปลี่ยนชื่อนะเผื่อจะ work นะครับผมเป็น Sea Services แต่สุดท้ายเองเนี่ยก็ไม่ work นะครับผมไม่สามารถกอบกู้ทำให้มันกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่งจนสุดท้ายเนี่ยทาง Erik Prince ตัวของ ซี อี โอ ของบริษัทก็ได้ก้าวลงจากตำแหน่งแล้วก็เตรียมขายบริษัทออกไปนะครับต่อจากนั้นก็มีนักลงทุนเข้ามาซื้อแล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่ออีกครั้งหนึ่งเป็น Academy ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสี่ นะครับจากนั้นเองเนี่ยหลังจากนั้นก็ได้มีการรวมเข้ากันระหว่างบริษัท Triple Canopy แล้วก็ Academy นะครับณตอนนี้เองเนี่ยก็ได้ถูกรวมเข้ามาอยู่ภายใต้บริษัทที่เป็นบริษัท holding ขนาดใหญ่นั่นก็คือ Constellis Holding ซึ่งก็ยังทำการจนมาถึงทุกวันนี้เลยนะครับผมนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับตัวของ Erik Prince เองเนี่ยก็ได้เดินทางออกจากอเมริกาไปอยู่ที่กรุงอาบูดาบีก็อยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวว่าทำไม Black Water เนี่ยถึงมีส่วนสำคัญกับการทำให้อเมริกาเองเนี่ยใช้ทหารรับจ้างอย่างเยอะมากๆนะครับแล้วณตอนนี้เองเนี่ยก็ยังใช้กันอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นเนื้อหาที่เฮ้ยดูจะเป็นภารกิจลับอะไรสักเท่าไหร่ภารกิจดำมืดเพราะว่าตรงนี้เองเนี่ยมันไม่ได้มีการเปิดเผยอะไรออกมามากมายนะมันอาจจะมีความลับอะไรที่เราไม่รู้อยู่หรือเปล่าเต็มไปหมดแต่ถ้ามันดูตามข้อมูล contract สัญญาต่างๆเนี่ยมันก็สามารถดูได้ก็จะเป็นการจ้างงานไปคุ้มกันที่ต่างๆการจ้างงานไปคุ้มกันบุคคลต่างๆการจ้างงานไปทำภารกิจทางการทหารส่งของส่งนู่นส่งนี่อะไรกันไปนะครับผมก็จะเป็นในรูปแบบลักษณะนั้นนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าอุตสาหกรรม private security sector อย่างเงี้ยมันมีแต่เติบโตขึ้นทุกปีทุกปีนะครับผมก็โชว์ให้เห็นเลยว่าโลกเนี้ยกำลัง เข้าสู่เทรนด์ที่มามีการใช้ทหารรับจ้างเนี่ยมากขึ้นอีกแน่นอนก็ท่านผู้ชมมองว่าเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ Black Water ทหารรับจ้างที่โด่งดังที่สุดของอเมริกานะครับผมเกิดขึ้นมายิ่งใหญ่ได้ก็ร่วงได้เหมือนกันท่านผู้ชมมองว่าเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับหากใครมีเรื่องราวอะไรอยากจะถามเพิ่มเติมหรือว่ามีความรู้เนี่ยอยากจะแชร์เพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Battle of Humankind นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยอีกทีนึงนะคลิปนี้เองทำมาเพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับคนได้รู้นะจุดประสงค์ของการทำช่องนี้ก็คือการเผยแพร่ประวัติศาสตร์ให้กับทุกคนได้รู้นั่นเองวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณที่สนับสนุนแล้วก็ติดตามรับชมรับฟังกันมา